นะครับ มาถวายที่กองกลางตรงนี้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดสรรปันส่วนนะครับ ให้ทั่วถึงแก่พระคุณเจ้าจะได้สนองศรัทธานะครับ อย่างเต็มที่นะครับ ดีใจครับ สมณศรัทธาอันมีท่านพระมหาอัตพลเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมทั้งญาติธรรม และก็คณะที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ได้มาแล้ว ได้เห็นภาพที่น่าชมน่าทัศนา ได้เห็นเป็นบุญตา ได้ทัศนาเป็นบุญ ได้เห็น ได้เจรจาเป็นบุญปากนะครับ ได้อุปถัมภ์เป็นบุญใจ ได้รวบรวมจตุปัจจัยนะครับ มาถวายอีกครั้งด้วยครับ ถวายปัจจัยจำนวนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เพิ่มอีกจำนวน 3,129 บาท 3129 ระวังเลขใกล้เคียงนะครับ 3129 ก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาด้วยนะครับ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนำมานะครับ เรียกว่าทานบริสุทธิ์นะครับ
มันไลฟ์เหรอ มันไลฟ์
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจ
យកទៅបង្ហោះ YouTube
ต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงดวงแก้วความแคล้วของมารในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญครับ คณะนี้เป็นคณะที่ใหญ่นะครับ หลังจากที่เราปฏิบัติธรรมมาวันนี้เป็นวันที่ 3 ถือว่าเป็นคณะใหญ่มาก ตั้งแต่เริ่มโครงการมานะครับ ได้น้อมนำภัตตาหารวันเขารวมไปถึงสบู่ยาสีฟันนะครับ มีสบู่ มียาสีฟัน น้อมมาถวายด้วยนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โยมแม่ของท่านพระมหาอัตพล ซึ่งโยคีพวกเราบางรูปอาจจะได้ไป ปีที่แล้วอาจจะได้ไปร่วมแสดงสังเวคธรรมนะครับ แสดงความเสียใจอาลัยกับโยมแม่ของท่านซึ่งได้เสียชีวิตไปนั้นนะครับ ก็เห็นข่าวอยู่สักพักหนึ่งนะครับ